ทรงรุงของเราพี่จ๋าเป็นกางเกงขายาวนะแม่เอวสูงแบบนี้เลยเอวเป็นเอวสะโพกผายแบบนี้ค่ะจะมีกระเป๋าล้วงลึกนะคะสองข้างใส่ของได้ล้วงได้ลึกแบบนี้ใส่ของได้จริงค่ะมีตีเก็บข้างหน้าสองฝั่งแบบนี้คุณพี่จ๋าช่วยอำพรางหน้าท้องไปด้วยในตัวเอวสูงพรางหุ่นแบบนี้เลยใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้ยิ่งเดินยิ่งสวยนะคะทรงขาใหญ่แบบนี้ค่ะคุณแม่อำพรางขาได้ดีอำพรางหน้าท้องได้ดีเลยมีไซส์ L และมีไซส์ XL พี่จ๋าตัดเย็บเป็นผ้าเป็นวูลเวฟอย่างดีไม่ต้องรีบให้เสียเวลาใส่แล้วเป้าไม่ยิ้มแบบนี้ค่ะเริ่มต้นที่ไซส์เล็กนะคะเอวที่เหมาะใส่34ถึงเอว44ค่ะสะโพกไม่เกิน54ความยาวนะคะพี่จ๋า40 นิ้วแบบนี้วงขา35และยังยืดได้ไซส์ใหญ่ก็มีค่ะคุณพี่จ๋าไซส์เล็กนะคุณแม่ใครสนใจเอว34ไม่เกิน44ให้พิมพ์รหัสคือ
กอไก่584ดำ
พิมพ์รหัสกอไก่584ดำนะคะพิมพ์รหัสกอไก่584ดำส่วนไซส์ใหญ่ของเราคุณพี่จ๋าที่คุณพลอยใส่อยู่เอวเนี่ยที่เหมาะใส่46ไม่เกิน56นะคะสะโพก66ความยาว40นะคะวงขาใน35บวก40 นิ้วก็ใส่ได้ไซส์เล็กทุกน้ำใส่ส่วนไซส์ใหญ่ที่คุณพลอยใส่พิมพ์รหัสกอไก่568นะคะพิมพ์รหัสกอไก่568ได้เลยไม่ว่าจะไซส์ L หรือ XL ราคาเท่ากันทรงลุงของเราพี่จ๋ามี2ไซส์นะคะ L เท่าไหร่ XL เท่านั้นได้เลยคุณลูกค้านะคะมารับชมสีกันก่อนมีสีดำนะคะมีขาวค่ะมีกรมมีแดงนะคะทหารค่ะและมีสีนูดพี่จ๋าสำหรับนะคะสีนะแม่จะมีประมาณนี้เลยส่วนไซส์เล็กนะคะสีพิเศษของเรากอไก่584จะมีสีมิ้นท์นะคะและจะมีสีชมพูสำหรับไซส์เล็กกอไก่584ส่วนไซส์ใหญ่พิมพ์รหัสกอไก่568ได้เลยคุณลูกค้าชอบสีไหน F สีนั้นค่ะแต่สีแรกที่แม่ต้องรีบ F นะคะ F ดำไปได้เลยกอไก่584ไซส์ L ดำแม่หรือกอไก่นะคะ568 XL เนี่ยไซส์ใหญ่จัมโบ้สีดำก็มีชอบสีไหน F สีนั้นนะคะลองให้ดูหลากหลายสีเลย
สีต่อไปของเราค่ะคุณพี่จ๋ากอไก่568นะคะสีแดงพอจะใส่ไซส์ XL นะสูง167นะคะก็ใส่ได้ค่ะลูกจ๋าขาไม่รอยหน้ายิ้มอย่างมั่นใจเป้าของเราไม่ยิ้มอย่างแน่นอนค่ะพิมพ์รหัสกอไก่568แดงกันเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าน้องพลอยนะคะลูกค้าจ๋าอก50ค่ะ เอว46สะโพก154สูง167ค่ะน้ำหนักพลอยที่115กิโลค่ะคุณพี่จ๋าใครสนใจรุ่นนี้น้ำมะนาวกับงานทรงรุงของเรานะคะมีทั้งไซส์เล็กและก็ไซส์ใหญ่ F มาได้เลยจ้า
ไก่584นูดนะคะพี่จ๋าหรือไซส์ใหญ่กอไก่568นูดได้เลยทรงสวยแบบนี้ทรงรุงยิ่งเดินยิ่งสวยพี่จ๋าผ้าผิวๆแบบนี้เลยใส่แล้วเป้าไม่ยิ้มด้วยเป็นงานผ้าวุ้นเวฟอย่างดีนะคะคุณลูกค้าอยากให้ลองสีอะไรสามารถแจ้งมาได้เลยมีกระเป๋าล้วงลึกนะคะสองข้างพี่จ๋าตอนนี้รองให้อยู่จะเป็นโทนนะคะมินิมอลมินิใจแบบนี้เลยทุ่งน้ำใส่กอไก่584นูดนะคะคุณแม่หรือที่คุณพลอยใส่ในพี่จ๋ากอไก่584ทหารหรือกอไก่568ทหารคุณแม่ F ได้เลยเรามีทั้งสองไซส์คุณลูกค้าชอบสีไหน F สีนั้นค่ะนูดหรือทหารแม่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีมาได้เลยจ้า
รุ่นนี้ค่ะลูกจ๋าทรงรุงของเรานะคะคุณพี่จ๋ามีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายสีเลยค่ะไซส์ L นะคะลูกจ๋ากอไก่584ค่ะคุณแม่ไซส์ XL ค่ะลูกค้าจ๋ากอไก่568ค่ะคุณพี่จ๋ามีสีทหารค่ะมีดำมีขาวมีกลมมีแดงค่ะลูกค้าจ๋าเนื้อเลยมีนูดมีชมพูและก็จะมีสีมิ้นท์ค่ะ